ที่จอดรถจักรยานยนต์ ทางไหนเอ่ย จอดรถก่อนเที่ยวกัน สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าเนาะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันที่นี่เลย ตอนนี้เห็นว่ามีคนเยอะแล้วนะ ของก็เยอะแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าดูบรรยากาศด้านในกันเนาะ ไปค่ะ เข้าทางโน้นดีกว่า เข้าได้หลายทางมากเลย รอบห้างเลย 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะ เย็นสบายมาก <laughs> บรรยากาศข้างใน เสื้อผ้า เครื่องประดับ ร้านเครื่องประดับเยอะ ก็จะ สวยงามฮารุฮารานิดนึงเครื่องประดับ ก็ตรงนู้นมีของกินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูของกินด้วย
ซื้อที่นี่เลยก็ได้นี่หว่า
ใช่ เนี่ยมุมของกิน กินปะล่ะ เสื้อผ้า ของกินนี่มุมนี้คนเยอะค่ะ ดูรอบนอกก่อนเดี๋ยวเข้าข้างใน นี่เขาแช่ด้วย เขาแช่ น่ากิน ทับทิมกรอบ
สวยอ่ะ ก็จะออกไปดูร้านข้างนอก มีร้านเพื่อนนั้นแหละ อุ้ย
อะไรเอ่ย อะไรอ่ะขนมถ้วยป่ะไม่ใช่เอาจุยกล้วย จุยกล้วย
นึกว่าขนมไอ้นี่นึกว่า
ขนมปัง
ขาหมูด้วย อุ้ยชานม ชาไทยนี่
ชิ้นละ14 บาท
มันไม่ไกล200 เมตร
ชานมก็คือชาไทยนั่นแหละ
เอ้าเหรอ
ขนม
น่ากิน
โอ้ยน่ากินอ่ะสวยอ่ะ
เอาปะล่ะ
กล่องเท่าไหร่เอ่ย
น่าจะ3 กล่อง 100มั้ง
ใช่หรือเปล่า3 กล่อง 100
3 กล่อง 100เอา
เอา
อะไร
อันนี้อะไรคะ
อย่างร้อยค่ะ เป็นกล้วยเผือกฟักทองค่ะ
กล้วยเผือกฟักทอง หนึ่งชั้น เอาอะไรอ่ะ เอาหนมถ้วยหนมชั้นแล้วก็อันนี้ หนมถ้วยด้วย อันนี้ถุงหนึ่งนะ อันนี้3อันนี้100ใช่ไหม อ่ะเอาอะไร
เอาอันนี้ อันนี้สอง แล้วก็อันนี้หนึ่ง
น่ากินมาก คิดกันรวมกันค่ะ เดี๋ยวแกะขนมถ้วยกินเลยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวมันเละ ค่ะ โอ้ยของกินเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ย กล่อง30เอง
เฮ้ย
อุ้ย
ขนมอะไรวะเนี่ย
ไม่น่าเลย น่ากินไปหมดเลยหอมเบื้อง Oh my god น้ำแกง60ถุงเท่าไหร่วะ ถุงละ100เดียวเอง
มันเป็นถั่วลิสงอะถั่ว
อ๋อ ผลไม้แช่อิ่ม
วนอย่างนี้ใช่ไหม
น่ากิน
อุ้ยเมื่อกี้คือน้ำลาย สงสัยจะหิว
เมี่ยงคำ กินน้ำลายเอื้อก
หลายเรื่องแล้วแหละ
เออ ของกินเยอะมากเลยให้ต่อ
กูจะมือลองหยุดเลยมันอยู่วะ กูเล็งไว้กูจะเอาอีกแล้ว
ปากหม้อเอาอะไร
เดินไปสินิดเดียวก็เห็นแล้ว
เนี่ยเหรอ
นิดนึง
นี่ใช่ไหม
ใช่ ดูสีมันดิ
ขายไงคะ
50 บาทค่ะ 60 70
50 60 70
อันนี้ 50 60อ๋อไล่ราคาไปเลย
เอาอะไรอ่ะ
อยากได้อันนี้
ก็เอาสิ
ดีป่าวะ
ดี
เนาะ
เม็ดขนุน
เนาะน่ากิน
เออ
เอาเลยปะ
ใส่ตู้เย็นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้เป็นอาทิตย์เลย
เอาคนละกล่องก็แล้วกัน
ตู้เย็น2 วันนะคะ
อันนี้สองกล่องจ้ะ เดี๋ยวเอาอะไร
ชุดละ2กล่องเหรอ
เอาแค่สองกล่อง
ของดุนนะ
เออมันเป็นกล่องเดียว
คนละกล่อง
ใช่คนละ
เป็น100 บาทค่ะ
เม็ดใหญ่ดีจัง
รับมาพอดีนะคะ
ค่ะ ร้านนี้ร้านดังนะขนมหวานแม่นิด
เหลือง สีทองอร่าม อันนี้เราเก็บตังค์ไปซื้อถั่ว
อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่ต้องอุ้ยแล้ว <laughs> ของกินเยอะมากทุกคน โอ้ยหลีปั๊บ
กะหรี่ไหม
เฮ้ย ภาพก็จะแวบๆหน่อยนะเพราะว่าใช้มือถือนะ
เต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอด
ข้าวคลุกกะปิ50นะ
ซื้อถั่วนี้ไปแก้ขัดได้ไหม
เราจะไปนั่งกินตรงไหนวิปอเปี๊ยะสด ตรงนี้เหรอ
ไงได้ไหม
กินไหม
ถามครูเหรอ แล้วแต่มึง
อ๋อขนมขี้หนู ขนมขี้หนูหายาก ขนมขี้หนูหายากนะ
353 กล่อง
โอ้ย3 กล่อง 100เองอ่ะ โอเคเอา สุดยอดเลยทุกคน
ซื้อถั่ว
หัว100เดียวเองนะเมื่อกี้ แต่ที่เราสั่งก็มาพรุ่งนี้ล่ะแค่บับ
กูซื้อถุงละ20เออเธอไปแวะที่แฟลตอยู่แล้ว
อะไรเอ่ยหมูยอ
นี่เหรอ
ขนมครก ที่เราซื้อเมื่อกี้ ลอดช่องสลิม เหนียวปิ้ง
ไม่เผ็ดหรอ
อันนี้100ถุงเบ้อเร่อเลยนะ คุ้มอยู่นะ
น่ากินอยู่เนาะ น่าเป็นกระปุก
ค่ะ มีถั่วมีเม็ดมะม่วง
อันนี้กระปุกเท่าไหร่
350ค่ะ ต้นแก่นะ180อบเกลือมีธรรมชาติเคลือบงาดำเคลือบน้ำอ้อย
เรือของเราก็มาแล้ว
เอานี้เนี่ย
เออ อันนี้เป็นเด็กๆกิน100ใหญ่อยู่
มีไซส์กระปุกนะอันนี้150ถุงครึ่ง150ใส่กระปุกให้ฟรี แล้วก็จะมี3ชิ้นเหลือ400กระปุกเดียวก็150ถุงครึ่งค่ะ
อันนี้ก็มาหนึ่ง
อันนี้ก็กินหลายวันแล้ว
เยอะ
หาที่นั่งกินขนมถ้วยก่อน มาทางนี้ต่อ ลานเจริญกรุง ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า กระป๋องกระเป๋า ร้านเครื่องประดับเราเยอะเนี่ย ใช่ร้านเครื่องประดับเขาเยอะ รองเท้า เขาก็จะไม่ค่อยอยากให้ถ่ายไงเครื่องประดับ เสื้อผ้าก็จะประมาณนี้เนาะจะแบบสูงวัยนิดนึงของผู้ใหญ่เนาะ อุ้ยมุมนี้สวยมากเลย เออ <laughs> ชุดไทย อ๋อ ขึ้นมาดูชั้น2นิดนึง โห เลิศหรูอลังการมาก
มีแนวเข้ามา
เนาะ มีผ้าไหมด้วย ดูดิ ผ้าไหมสวยๆอย่างนั้นเลย สุดยอด เป็นงาน handmade ไงผ้าไหม สวยมากเลยอ่ะ ผ้าไหมเต็มเลยทุกคน นี่ที่เราลงไปซื้อของกินกันเมื่อกี้นี้ มุมนี้สวยมากเลยเนาะ มีร้านกาแฟด้วย ร้านอะไร อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรปิดอยู่ล่ะ
น่าจะไม่มาแล้ว
เนอะ บังอะไรในห้าง
บัง
บังอะไรนะ บังอะไรนะ
บังอะไรนะ อ๋อบัง
บังใดเรื่อง <laughs> บ้าบอคอยบอก เฮ้ย สวยมาก ใครชอบผ้าไหมขึ้นมาชั้น2เลยนะ เยอะแยะมากมาย
แบ่งตัวไปกิน
ก็ประมาณนี้เนาะ ห้างดิโอลด์สยามพลาซ่าในวันนี้ ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วก็ อย่าลืมเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ผมแล้วมองว่ามึงไม่ไป
<laughs> บ๊ายบายคนดู ลานจอดรถตรงนี้
เอาไปบ่ายอยู่แล้วเขาสามารถกลับไปบ่าย
ที่จอดรถ สะดวกสบาย